เรากลับมาดูประเด็นสาระในเรื่องของลำไยครับปัญหาคำถามคือตอนนี้ทำสารไปแล้วปรากฏว่าลำไยแตกใบอ่อนอาจจะทำยังไงดีอาจารย์คำตอบก็จะมีดังนี้สำหรับประเด็นสาระในส่วนของลำไยที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ครับก็คงเป็นประเด็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นแล้วก็เป็นปัญหาของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกลำไย ประเด็นก็คือว่าหลังจากที่ท่านได้เจอวิกฤตการณ์ในเรื่องของภัยแล้งมาตลอด ก็มีบางกลุ่มบางส่วนนะครับก็ได้ทำการให้สารโดยการลาดสารทางดินไปครั้งที่หนึ่ง และก็หลังจากนั้นก็เจอสภาวะกับภัยแล้ง ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ลำไยออกดอกได้แล้วก็ผ่านเหตุการณ์มา ซึ่งในส่วนตรงนี้บางท่านก็มาดำเนินการให้สารเป็นครั้งที่สองที่ผมได้อธิบายไปแล้วเมื่อหลายวันที่ผ่านมานะครับว่าอาการดังกล่าวนั้นทำให้ใบมีอาการเหลืองร่วงซึ่งนั่นคือความเป็นพิษจากสารโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรตนั้นเขามีความเป็นพิษอยู่ในตัวอยู่แล้วแต่ว่าที่มาเป็นเหตุการณ์ตรงนี้ก็เนื่องมาจากความร้อนความแห้งแล้งก็เลยทำให้สารเหล่านี้มีผลมากขึ้น ในขณะเดียวกันพอหลังจากผ่านวิกฤตการณ์ตรงนั้นมา เวลานี้หลายสวนก็เริ่มที่จะมีการนำเอาในส่วนของสาร พอหลังจากที่ฝนฟ้าตกนะครับก็มีการให้สารโดยการราดทางดิน หลังจากนั้นไปแค่อาจจะเป็น5วัน7วันหรือ10วัน ปรากฏว่าลำไยของท่านเกิดสภาวะการเดินใบอย่างรุนแรงคือมีการแตกใบอ่อน ประเด็นตรงนี้ก็เป็นข้อสงสัยว่าแล้วท่านจะต้องทำอย่างไร จะแก้อย่างไรหรือจะต้อง ให้สารหรือไม่นี่คือคำถามที่ล้วนเป็น 3-4 คำถามในเวลาเดียวกันวันนี้เรามีคำตอบครับ ก่อนที่เราจะนำเสนอในแนวทางในการแก้ปัญหานะครับเราต้องย้อนกลับไปดูข้อมูลส่วนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของสารก่อนว่า สารลำไยซึ่งอาจจะแยกออกเป็น2กลุ่มคือกลุ่มหนึ่งคือโพแทสเซียมไนเตรตอีกกลุ่มหนึ่งคือโซเดียมไนเตรต สารทั้งสองนี้ก็ย่อมมีอายุวันที่จะทำหน้าที่ของเขา ตามที่ได้อธิบายในสาระความรู้มาตลอดนะครับว่าเขาก็จะมีระยะเวลาการทำงานตั้งแต่การให้สารไปวันที่18ก็เริ่มมีปฏิกิริยาสูงขึ้นไปจนกระทั่งถึงวันที่28หรือวันที่30หลังจากนั้นปฏิกิริยาในการส่งเสริมการออกดอกของเขาก็จะลดลงมาจนกระทั่งถึงวันที่45นั่นหมายความว่าถ้าเกิน45วันไปแล้วการทำหน้าที่ในการส่งเสริมการออกดอกของเขาจะ มีประสิทธิภาพที่ลดลงจนเกือบเป็นศูนย์ ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเป็นช่วงสภาวะที่มีอากาศร้อนแห้งแล้ง อาจจะมีผลยาวขึ้นมาอีกได้ถึง60วัน เพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้นี่คือปฏิกิริยาที่เป็นผลทางเคมีที่ไปบังคับต่อการเจริญเติบโตของลำไยและเมื่อท่านได้ฟังตรงนี้แล้วท่านก็จะเริ่มเข้าใจเห็นภาพแล้วนะครับว่าอ๋อก็คงเป็นเพราะว่าเราทำสารไปแล้วอาจจะเป็น5วัน7วัน10วันเนี่ย แล้วมันแตกใบอ่อนก็แสดงว่าปฏิกิริยาการทำงานของสารจะเป็นโพแทสเซียมหรือโซเดียมก็ตามยังไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเอง เพราะเรากำหนดไว้ว่าหลังจากที่ท่านให้สารจะทางใดก็ตามนะครับครบ18วันเขาจะมีปฏิกิริยาทันทีในเรื่องของการเปลี่ยนพฤติกรรมคือทำให้เกิดการออกดอกได้ แต่เหตุผลก็คือเราทำสารช้าเกินไป หลายท่านก็บอกก็มันทำไม่ได้เพราะมันไม่มีน้ำถูกต้องครับอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งแต่เราแสดงเหตุผลให้เห็นว่าเพราะท่านทำสารที่ใบแก่ ใบแก่นั้นโดยพฤติกรรมเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะให้สารได้ภายในเวลา15วัน หรือ10วันหรือ15วันเนี่ยแหละครับแล้วปรากฏว่าเขาเดินใบอ่อน ถ้าเราให้สารครบกำหนด แล้วเขาเดินใบอ่อนออกมา ใบอ่อนนี้จะใช้เวลาอยู่ประมาณ10วัน หลังจากนั้นเขาก็จะต่อดอก คือเป็นดอกต่ออันนี้หมายความว่าเราให้สารครบตามกำหนด อย่างสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะเป็นการราดทางดินอย่างเดียว แต่มาถึงปัจจุบัน หลังจากที่เราไม่ประสบความสำเร็จในการราดทางดิน โดยเหตุผลว่าฝนตกชุกหนัก เราก็มีการเพิ่มทางใบ เพราะฉะนั้นในปฏิกิริยาตรงนี้ เราต้องเข้าใจด้วยเหตุก่อนนะครับว่า สารยังไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มประสิทธิภาพ แต่ลำไยเขาแตกใบอ่อนก่อน เพราะฉะนั้นในเมื่อลำไยเขาแตกใบอ่อนออกมา สิ่งที่ท่านคิดก็คือว่า แล้วเราจะทำอย่างไรต่อ คำตอบก็คือเราจะต้องย้อนกลับไปเลยครับว่าสิ่งที่ท่านดำเนินการมานั้นท่านให้สารได้ครบถ้วนตามกำหนดแล้วหรือยัง คือปริมาณสารที่การให้ทางดินนั้น อาจจะเป็นลักษณะที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปก็คือประมาณ50 กิโลกรัมต่อน้ำ1,000 ลิตรนะครับ50 กิโลกรัมต่อน้ำ1,000 ลิตรแล้วก็ยังมีในส่วนของสารอื่นๆอย่างเช่นโพแทสเซียมไนเตรตอีก25 กิโลกรัมอาจจะมี humic acid นั่นเป็นประเด็น คือถ้าหากว่าท่านให้ในปริมาณที่สูงแล้ว เราก็คงไม่เป็นประเด็นปัญหานัก เพราะท่านต้องเข้าใจว่า ในส่วนของสารลงไปในดินในปริมาณที่ถูกต้องแต่เขายังไม่ได้ทำหน้าที่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะดำเนินการต่อทางดินเราจะไม่ทำอีกแล้วแต่เราก็จะหันมาดูแลในเรื่องของการพัฒนาทางใบ ทีนี้ในการพัฒนาทางใบนั้นมันมีประเด็นอยู่2ประเด็นตรงที่ว่า ถ้าท่าน ให้สารในทางดินนั้นปริมาณที่มากเพียงพอ ทางใบเราก็จะเป็นแค่เพียงชุดสะสม คือพ่นสะสมความสมบูรณ์เพื่อเตรียมการให้เขาออกดอกต่อไป แต่ในขณะเดียวกันอีกมุมหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าปริมาณการให้สารทางดินของท่านยังไม่มากพอหรือท่านไม่มั่นใจพอ อันเนื่องมาจากสภาวะฝนตกช่วงนี้ค่อนข้างจะชุก เราก็ควรจะต้องปรับแผนเป็นการเพิ่มสารเข้าไปทางใบ ในการเพิ่มสารเข้าไปทางใบนั้น เราสามารถที่จะทำได้หรือไม่ในกรณีที่แตกใบอ่อน ตรงนี้เป็นเหตุสำคัญเลยนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะแยกประเด็นออกเป็นสองส่วนดังนี้ ส่วนหนึ่งที่ท่านลาดทางดินไปแล้วแล้วปริมาณท่านไม่มั่นใจ ให้ท่านเร่งดำเนินการให้สารทางใบต่อเลยในอัตรานะครับ ในอัตราก็คือ1กิโลกรัมต่อน้ำ200ลิตร ก็เท่ากับ5กิโลกรัมต่อน้ำ1,000 ลิตร ซึ่งในการเพิ่มสารเข้าไปทางใบนั้นตอนนั้นยังเป็นในสภาพที่เป็นใบแก่ เราอาจจะใช้1กิโลกรัมนะครับต่อน้ำ200ลิตรก็เท่ากับว่า5กิโลกรัมต่อน้ำ 1,000 ลิตรร่วมกับปัจจัยในการสะสมความสมบูรณ์ได้ นี่คือประเด็นหนึ่งส่วนประเด็นที่สองคือในกรณีที่เราดำเนินการไปแล้วให้สารทางดินแล้วปรากฏว่ายอดอ่อนเขาเดินออกมา ทีนี้ในการที่ยอดอ่อนเขาเดินออกมานี้ ถ้าหากว่าเราไม่ดำเนินการอะไร โอกาสย่อมมีความเสี่ยงสูงคือ ถ้าภายใน10วัน เขาหยุดการพัฒนาและเขาต่อดอก ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปตามกลไกปกติ แต่ในทำนองกลับกัน ถ้าเกิน10วันขึ้นไปแล้วเขาไม่หยุดความยาว ก็เท่ากับว่า สารยังไม่มีอิทธิพลเพียงพอที่จะทำให้เขาเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการออกดอก ก็เท่ากับว่าจะไม่เป็นดอกแต่จะเป็นใบอ่อนทั้งหมด ดังนั้นในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็มีคำแนะนำที่จะให้ท่านนำไปแก้ไขได้ก็คือลองดูนะครับว่า ถ้าในกรณีที่เกิด มีการเดินของใบอ่อน คือหลังจากที่เราให้สารไปแล้วเนี่ยนะครับอาจจะเป็น5วัน7วันหรือ10วันก็ตาม เราลองติดตามดูอาการก่อนก็ได้นะครับทีนี้ในการติดตามดูอาการของยอดที่เดินเนี่ยให้ท่านมองตรงประเด็นตรงนี้ เรายังไม่มีการให้สารนะครับ ให้ดูว่า1ลักษณะของยอดที่เดินออกมาเนี่ยเป็นยอดแดงใช่หรือไม่ ก้านจะแดงใบอ่อนจะเป็นสีเขียวอมแดง ก้านเป็นสีแดง ตรงนี้บอกให้เรารู้ได้เลยครับว่าโอกาสที่เขาจะเป็นใบอ่อนนั้นเกือบ 100% เป็นโอกาสที่สูงมาก แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราพบว่าใบอ่อนที่เดินออกมาเป็นสีเขียวอมขาว เขียวอมขาวหรืออมเหลือง ก็ย่อมทำให้เรานั้น คาดหรือประเมินได้ว่าเรามีโอกาสที่จะได้ดอก เพราะนั้นเราดูอาการครับ แต่ในช่วงดูอาการตรงนี้เนี่ยเพื่อให้เกิดความมั่นใจขึ้น เพื่อให้เกิดความมั่นใจขึ้นนะครับเราก็อาจจะมีการให้สารเพิ่มเข้าไปในปัจจัยชุดสะสมความสมบูรณ์ที่อัตรานะครับ ครึ่งกิโลกรัมนะครับครึ่งกิโลกรัม ต่อน้ำ 1,000 ลิตร ก็เท่ากับ100 กรัมต่อน้ำ200 ลิตร เท่ากับ100 กรัมต่อน้ำ200 ลิตรหรือครึ่งกิโลกรัมของสารต่อน้ำ 1,000 ลิตรร่วมกับปัจจัยในการสะสมความสมบูรณ์อาจจะเป็นปุ๋ยเช่น5 25 30 ไฮพาวเวอร์ไบโอเมอร์7 24 34มามีโกร6 32 35นะครับจะเป็นอากิเมลหรือเทอราฟิกก็แล้วแต่ เสร็จแล้วเราก็จะมีพวกพลังงานในเรื่องของกรดอะมิโนมีแมกนีเซียมมีฟอสคอบเคของเจียไต มีในส่วนของอะโทนิกเราจะตัดสาหร่ายออก ประเด็นตรงนี้เราจะลองสะสมดู และเมื่อเขาผ่านครบ15 วันคือ10 วันเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าจะเป็นดอกเขาก็จะยอดเขาจะหยุดสุด หลังจากนั้นเขาก็จะต่อดอก เราก็จะให้ปัจจัยเหล่านี้ต่อไป แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดสภาวะพลิกผันนะครับมีฝนตกชุกหนักอย่างต่อเนื่อง โอกาสของการเปลี่ยนตาใบไปเป็นตาดอกเปลี่ยนเป็นตาใบย่อมจะมีโอกาสสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อครบ10 วันแล้วเราประเมินสถานการณ์แล้วไปถึงไม่น่าไว้วางใจ เพราะฉะนั้น กรณีนี้เราก็ยังแก้ไขได้อีกหนึ่งลำดับขั้นตอน คือเราก็จะต้องมีการเติมสารเข้าไปจาก100 กรัมต่อน้ำ200 ลิตรเป็น200 กรัมต่อน้ำ200 ลิตร ก็เท่ากับว่า1 กิโลกรัมต่อน้ำ 1,000 ลิตรคือให้เข้าใจตรงนี้ว่าใบอ่อนของลำไยนี่นะครับถ้าเขาแตกออกมาแล้วแล้วผ่าน15 วันคือ2 สัปดาห์ไปแล้ว เขาสามารถที่จะรับสารได้ในปริมาณขนาดนี้โดยที่ไม่เป็นพิษ เขาสามารถที่จะรับสารได้ในอัตรา 200 กรัมต่อน้ำ 200 ลิตร หรือ 1 กิโลกรัมต่อน้ำ 1,000 ลิตรได้ โดยที่ไม่มีผลกระทบใดๆ จึงทำให้เรามั่นใจได้นะครับว่าถ้าเราผ่าน 15 วันไปแล้ว ดอกยังไม่มา เท่ากับว่าเราจะต้องเปลี่ยนขั้นตอนตรงนี้เป็นการเพิ่มสารเข้าไป ในการเพิ่มสารเข้าไปนั้นเราก็จะเพิ่มไปพร้อมกับชุดสะสมความสมบูรณ์ หรือชุดส่งเสริมการออกดอกนั่นเอง ปฏิกิริยาตรงนี้ธาตุที่มีความจำเป็นนะครับ ก็จะมีในส่วนของแคลเซียมโบรอน ในเรื่องของแมกนีเซียม ในเรื่องของฟอสไฟฟอสคอบเคของเจียไตนะครับฟอสไซส์2008 หรือฟอสลี่600 เอามาร่วมกับในส่วนของพลังงานในรูปของกรดอะมิโน แล้วก็เป็นในส่วนของปุ๋ยที่เป็นตัวกลางสูงตัวท้ายสูง ท่านต้องย้ำนะครับว่าแคลเซียมโบรอน แมกนีเซียมนะครับฟอสไฟคือฟอสคอบเค หรือจะเป็นในส่วนของ amino acid ล้วนมีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้ทั้งสิ้นในสภาวะตรงนี้ โดยใช้ควบคู่ไปกับการให้สาร ตรงนี้จะให้ไปอีกประมาณ 1-2 ครั้ง เขาก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมมาเป็นตาดอกได้ ท่านจะสังเกตนะครับว่าในช่วง 10 วันแรก เราจะให้สารแค่เพียงอัตราต่ำคือ100 กรัมต่อน้ำ200 ลิตร หรือครึ่งกิโลต่อน้ำ1,000 ลิตร แต่ถ้าผ่าน 15 วันไปแล้ว สถานการณ์ไม่ดีขึ้น เราก็จะปรับมาเป็นสารที่อัตรา 200 กรัม ต่อน้ำ200 ลิตร หรือ 1 กิโลกรัมต่อ1,000 ลิตรร่วมกับปัจจัย แล้วก็พ่นต่อเนื่องไปประมาณ 2-3 ครั้ง ก็เท่ากับว่าเราก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการพัฒนาเพราะเท่ากับว่าจากณวันที่เราทำการลาดสารทางดิน แล้ว 10 วันนะครับ แตกใบอ่อน ต่อมาอีก 15 วัน รวมเป็น 30 วัน เราก็มีโอกาสที่จะได้ดอกภายในเวลา 45 วัน คือบางแปลงนี่นะครับทำสารไปแล้ว 20 วันถึงจะแตกใบอ่อน อันนั้นคือสารทำหน้าที่แล้ว แต่อันนี้เป็นกรณีที่สารยังไม่ได้ทำหน้าที่ แต่เขาแตกใบอ่อนก่อน เพราะฉะนั้นเราเพิ่มความมั่นใจ ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า กรณีของการให้สารทางใบนั้นขึ้นอยู่กับอะไร ผมอยากให้ท่านฟังตรงนี้สักนิดหนึ่งว่า ปฏิกิริยาการทำงานเนี่ยอย่าไปจำว่าต้องพ่นเท่านั้นต้องพ่นเท่านี้ หรือต้องพ่นอย่างนี้ ขอให้ดูอาการของช่อดอกที่เดินออกมา ถ้าเขาเริ่มที่จะพัฒนาเป็นช่อดอก เราก็ไม่ต้องไปเพิ่มสาร เราก็หยุดการให้สาร แต่ถ้าเขายังไม่พัฒนาเป็นตาดอก เราต้องมีการให้สารมากขึ้น หรือตามขั้นตอน เพราะฉะนั้นไม่มีสูตรสำเร็จครับ อยู่ที่ปริมาณน้ำฝน ย้ำว่า การที่เราจะทำงานกี่ครั้งนั้นอยู่ที่สภาพความสมบูรณ์กับปริมาณน้ำฝนที่เป็นตัวที่จะทำให้เกิดความแปรปรวนซึ่งประเด็นตรงนี้นะครับเราจะติดตามอาการได้อย่างชัดเจนแต่เราต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าในลักษณะของการติดตามอาการการเปลี่ยนแปลงของการออกดอกเนี่ย เราจะต้องมองส่วนของยอดสุดนะครับ คืออยากจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังดังนี้ คือมีการทำสารมาตลอดนะครับแล้วครั้งแรก ออกดอกก่อนเหมือนจะเป็นวางไข่ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเจอสภาวะฝนตกชุกเขาก็กางร่มแล้วก็กลายเป็นใบ และเราก็พยายามบังคับต่อไปอีกสุดท้ายก็กลายเป็นดอกเท่ากับว่าเป็นดอก2ชั้น3ชั้น อันนั้นเป็นเพราะเหตุผลคือเรามีการติดตามสังเกตอาการอย่างต่อเนื่องและเราก็รีบแก้ปัญหา แต่ถ้าหากว่าเราปล่อยปละละเลยนะครับคือทำไปแล้วเราก็ทิ้งไปเลยเราไม่ได้ขับมาตามดู เราก็จะพบว่าพอหลังจากเป็นดอกก็จะเป็นใบทีนี้พอเป็นใบแล้วนี่มันแก้ไม่ได้แล้วครับอยากจะฝากว่าในช่วงระยะวิกฤตเนี่ยเราอาจจะต้องเข้าไปติดตามดูงานอย่างใกล้ชิด เพื่อที่จะให้เราแก้ปัญหาได้ซึ่งในเนื้อหาสาระในเรื่องของการแก้ปัญหาของใบอ่อนลำไย ที่แตกออกมา เราก็มีคำแนะนำต่อซึ่งเราก็จะสามารถฟังในหาสาระตรงนี้ได้ต่อไปครับ ซึ่งเป็นอีกตอนหนึ่งแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราอยากให้ท่านเห็นสาเหตุก่อนว่าการที่เราดำเนินการ แล้ว ลำไยของเราแตกใบอ่อนก่อนกำหนดก็เพราะเหตุผลว่าเราทำสารช้าทำสารที่ใบแก่ แต่เมื่อมันแตกใบอ่อนออกมาแล้วก็มิใช่ว่าเราจะแก้ไขไม่ได้ เราแก้ไขได้ทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าในการแก้ทางดินเราจะไม่แก้เราก็ไปแก้ไขโดยการเติมสารให้ทางใบ ทีนี้ถ้ามันเป็นช่วงใบอ่อนแล้วเรายังไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำงานผิดพลาดมาหรือเปล่าเราก็รอดูอาการสัก10 วัน ถ้าหลังจาก10 วันไปแล้ว เราค่อยมาเติมสารทางใบใหม่ก็ได้ ซึ่งในระหว่างที่รอ10 วันนั้นเราอาจจะเปลี่ยนแปลงได้อีกคือเป็นการให้สารในอัตราต่ำ ผมอธิบายอย่างนี้สรุปท้ายก็คือว่าอัตราของสารนะครับอัตราต่ำก็คือ100 กรัมต่อน้ำ200 ลิตรหรือครึ่งกิโลกรัมต่อ 1,000 ลิตรอันนี้ไม่มีผลเสียใดๆทั้งสิ้น กับใบอ่อน ส่วนอัตราที่2ก็คือ200 กรัมต่อน้ำ200 ลิตร หรือ1 กิโลกรัมต่อน้ำ 1,000 ลิตรอันนี้เราใช้เมื่อใบอ่อนผ่านอายุการพัฒนาใบอ่อนมาแล้วประมาณ15 วันหรือ14 วันหรือ2 สัปดาห์โดยประมาณ คืออาจจะเร็วกว่านี้สักนิดหน่อยก็ได้ครับไม่ใช่เป็นปัญหาถ้าฝนชุกนะครับแค่10วันผ่านไปเราก็ใช้ดีได้ แต่ถ้าในกรณีที่เป็นใบแก่นะครับเราก็ใช้ที่อัตรา300กรัมต่อน้ำ200ลิตรหรือ1กิโลครึ่งต่อน้ำ 1,000 ลิตรเอาไปใช้คู่กับปัจจัยในการสะสมความสมบูรณ์ท่านก็สามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นี่คือสรุป ส่วนจะปฏิบัติรายละเอียดนั้นว่าต้องใช้อะไรบ้างไปติดตามกันในสาระความรู้ช่วงต่อไป ก็เชื่อว่าท่านคงน่าจะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปสู่การปฏิบัติได้นะครับ เรากลับมาดูประเด็นในส่วนของปัญหานะครับเมื่อช่วงต้นรายการ มีคำถามถามว่าแล้วถ้า เราละสารไป วันสองวันสามวันเนี่ยปรากฏว่าฝนตกหนัก คำถามก็คือ มันหมดสภาพไหมตอบได้เลยครับว่าหมด คือถ้าหากว่าเราลาดทิ้งไว้นานแล้วสารแตกตัวแล้วอย่างนี้เขาก็ถือว่าเขาทำงานได้แล้ว แต่ถ้าในกรณีที่เพิ่งทำลาดลงไป แล้วปรากฏว่าฝนตกหนักแล้วหนักมากๆก็คือสลายตัวไป อันนี้แน่นอนครับไหลออกไปด้านข้างหรือซึมลึกลงไปด้านลึกลงไปเพราะฉะนั้นคำตอบคือต้องทำใหม่แน่นอน ทีนี้ในการทำใหม่นั้นเราจะทำได้หรือไม่ ถ้าในกรณีที่ฝนตกหนักเช่นนี้เราทำได้ครับแต่ถ้าตกไม่หนักหรือตกไม่มาก ผมคิดว่าท่านไม่ควรจะทำคือเราไม่มีคำตอบว่ายืนยันว่าได้ไม่ได้มีไม่มีแต่จากประสบการณ์และก็สิ่งที่เราผ่านการศึกษาวิจัยทำงานวิจัยมามาก เราก็อยากจะทราบให้ท่านได้มีความมั่นใจขึ้นเท่านั้นเองว่า ถ้าใส่ไปแล้ววันสองวันสามวันมันตกหนักอันนี้ทำใหม่ได้เลย แต่ถ้าทำมานานแล้วและตกอย่างนี้ไม่เป็นไรครับ และถ้าหากว่าถ้าเราไม่มั่นใจแล้วเราจะแก้อย่างไร เราก็ไปแก้ตามขั้นตอนวิธีที่ผมได้อธิบายมาข้างต้นนะครับก็คือพ่นทางใบทดแทนชดเชยเข้าไป ในเมื่อเรามั่นใจว่าทางดินเนี่ย มัน ทำไปแล้วเนี่ยอาจจะได้ผลน้อยลง ดังนั้นถ้าเราจะไปลาดซ้ำหรือไปทำซ้ำ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราอาจจะผิดคิดผิดพลาดก็ได้ เพราะฉะนั้นทางที่ดี เราก็ไม่ไปลงทางดินซะเพียงแต่เราหลบขึ้นมาใช้ปัจจัยในการให้ทางใบทดแทน การให้ทางใบที่ผมได้นำเรียนหลายอัตรามานั้นถือว่าปลอดภัยและก็ใช้ได้ผล คือก่อนที่เราจะมานำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ผมยืนยันได้นะครับว่างานวิจัยที่เราทำมากว่า 3-4 ปีโดยบริษัทเจียไตนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นแปลงต่างๆทางขลุงไปทางวังปลาขึ้นไปทางสอยดาวไปทางทับใส่ เรายืนยันว่าปลอดภัยและก็ได้ผล เพราะนั้นคำตอบที่ผมตอบตรงนี้ก็คือ ถ้าเราคิดว่าในการให้ทางดินไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลเท่าที่ ควร เราก็หลบไปขึ้นทางใบ และการให้ทางใบจนกว่าจะออกดอก แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราพบว่าทางดิน เรา ไม่สามารถที่จะเห็นผลได้เลยเพราะว่าทำไปปั๊บราดไปปั๊บฝนตกหนักอย่างนี้เราทำใหม่ได้แน่นอนเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นจึงฝากเรื่องนี้ไว้เป็นสาระสำคัญของพี่น้องเกษตรกรในวันนี้ เราคงต้องติดตามและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ต้องขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรในหลายๆท่านเลยนะครับที่ได้มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนรายการของเราด้วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทเหล่านี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านวันนี้ลาไปก่อนครับขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ